สวัสดีครับ นี่ตัวนี้เป็นคลิปที่2ของคันนี้นะครับ วันนี้เราจะหุ้มเบาะ ดีแม็ก 4 ประตู อันนี้เป็นเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็จะสวมเข้าอย่างเดียวเลยไม่ได้ถอดตรงไหนนะครับ แล้วก็ มันจะติดตีนตุ๊กแกนะครับ อันนี้จะไม่มีสายยืดนะครับ ไม่มีสายรัด จะติดตีนตุ๊กแก ทั้ง3ชิ้นเลยนะครับ มีอยู่3ชิ้น ติดตีนตุ๊กแกหมดเลย นี่ครับ สวมเข้าไปแล้วก็ ติดตีนตุ๊กแกครับ เป็น ดีแม็ก ปี 2020 นะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการครับ วิธีเจาะหัวเบาะนะครับ เราก็ตัดเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็กดหนังเข้าไปนะครับ กดหนังเข้าไปก็จะได้ออกมาอย่างนี้ ก็จะได้สวยงามอย่างนี้นะครับ นี่ เจาะอย่างนี้ครับ เจาะอย่างนี้แล้วก็กด ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่วางแก้วนะครับ ก็เจาะไว้อย่างนี้แล้วก็กดหนังเข้าไปเหมือนกันครับ แต่กดมือเดียวไม่ได้ครับ เดี๋ยว จะกดให้ดูให้เสร็จแล้วก็ค่อยมาดูนะครับ นี่ครับพอเราเหน็บเบาะเข้าไปเสร็จก็จะได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเราไปหุ้มเบาะ ครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับนี่ สวมมาแล้วก็ติดตีนตุ๊กแก ทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับติดตีนตุ๊กแกหมดเลย สวมกันง่ายๆครับ D-Max ไม่ยาก นี่ก็จะเนียนสวยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ D-Max 4 ประตูปี 2020 นะครับ หุ้มเบาะ แล้วก็ใส่ยางปูพื้นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ อุดหนุนเบาะเราด้วยดีเสมอมานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามานะครับมาดูลายมาเลือกดูลายดูสีเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดู ครับ ขอบคุณครับ